พี่มาตรฐานบอขอควายนี่
โอ้ยของแท้
มือแรกแล้วบักเห็บตกเลย
ลมเขาดีครับคือ โปร
คอกควายน้อยๆเสาเก้าต้น
นี่ของแท้
อันนั้นจะเป็นคอกน้องอ้วนเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นคอกน้องมะปางหน้าบูดค่ะ หน้าบูดค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะ อันนี้เป็นคอกน้องอ้วนค่ะ เบิ่งนะคะพี่น้องคอกควาย มันบ่พากันขี่ใส่คอกเด้ เพิ่นพากันย่างมาขี่พี่
ศิลปินคนแรกที่กูเคยทำงานในวงการบันเทิงด้วยเลยนะ
มองยานี่เอาหญ้าให้กินแล้วเนาะค่ะ ต่อไป ก็สิกินเฟี้ยงได้บ่าย พูนท่านี่แนมน้ำแล้ว แนมน้ำแล้วลูกพี่ เพิ่นก็สิพากันย่างออกมาขี่อยู่พี่อะค่ะ เขาก็จะกวาดฝุ่นเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจฝุ่น สอบละสามสิบห้าบาท สามสอบร้อยสั่งได้เลยค่ะ เอาไปใส่หน้า สั่งได้นะคะ ขี้ควาย ล้วนๆเลยค่ะ ก็จะมีเฟืองมีใบไม้นำ เดี๋ยวจะเอาไปตีให้มันแห้งก่อน นะคะ
เมื่อกี้วันเอาเข้าไปในเก็บ
เอาย่างให้ก็กิน บุ่ม